ไอ้น้องเขาจะไปไหนกันมาเลยนะ
ไปเมืองขวา
ฮะ
ไปเมืองขวา ไปเมืองขวาเมืองขวา
ไปดู บรรยากาศ
แม่นแล้ว
บรรยากาศยามเช้าเนาะ
แม่น ดูบรรยากาศยามเช้าเมืองขวา เนี่ยน้องน้อยจะไปวัดละ
อ๋อสบายดีจ้า <laughs> เนี่ยหันกองน้อยอ่ะบุญสมไม่ตรง
อืม
พร้อมแล้วกันตอนเนี้ย
ไปละ
จะไปแล้วเนาะ
ไปเลย
สบายดีจ้า <laughs>
ทำไมเลอะ
สมัยเลอะอ๋อลืมสมัยเลอะ ไปละ เอาไปเอวดีกว่า อันนี้ในหมู่บ้านของโนครับ เราก็จะออกไปเอว Meuang Khoua บรรยากาศโดยรอบยามเช้า ครับหัวล้านๆครับนี่
เนี่ยเปิดไปวัด
อ๋อนี่นะ
เออ ไปวัด
อ๋อ
ยังมีไอ้สั่ง
อันนี้นกสามารถเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันเบิดใจน้ำมันอย่างอนก รถนี่ limited ขนาดนะ
Limited นี่ limited สุดๆอันนี้คืออันนี้ เขามาลักดูดน้ำมัน เขามางัดเอาจนแล้วเลย
งัดได้วะ
อืม มางัด
อ๋อ เวลาจอดแล้วเขางัดเอาน้ำมัน
ดูดไปหมด บ่ไปวัดวะ อยู่ นี่ขัวน้ำอู
อันนี้สะพานน้ำอูครับนี่สะพานน้ำอู
เดี๋ยวไปฮั่นเราจะมีขัวน้ำภาค
ขัวน้ำภาค
สะพานน้ำภาค นี่ตำรวจนะ
อันนี้บริเวณโดยรอบตลาด
ตลาด Meuang Khoua
ยามเช้าของ เมืองขวาครับผม วันนี้มีงานบุญเป็น งานบุญก็จะไปวัดก่อนไหมก่อนนก วันนี้เขาจะลงไปกาด ไปแอวตลาดครับผม
โอ้ของกินของป่าเขายังเหมามาเถอะ
อันนี้อย่างนกเนี่ย
ขอ
นี่เหรอ ทีนี้ปลดล็อกละไม่ใส่แมสกันแล้วน้องเนาะ
เออ
โอ้ขายอะไรอย่าง ตลาดสดยามเช้า มีขายทุกอย่างเลยครับผลไม้ ถั่ว อันนี้อย่างนกของหวานกะ
อืม ตลาดของหวาน
โอ้มีหลายอย่างน่ากินเนาะ
ของหวาน
น่ากินน่ากิน
นี่เขาซื้อจะไปวัดนะ
อ๋อไปจะไปวัดกัน
อืม
ไปเฮ้ย ขนม นกอย่างไรเนี่ย
ซุปผัก
ซุปผัก เออเนี่ย
ผักอันนี้สุปหน่อ
ซุปผักนกอยากกินซุปผักนก ปีละมอ่ะเป็นห่ออะ
เออเป็นห่อ
เออ
เอาจากหนอ
เอาไปกินอ่ะ
เอาห่อหนึง
เอ๊ะ โอ้ย
โอ้ย
คืออย่าง
เอาสุปหน่ออันนึง
เอาใจแล้วเอาใจแล้ว
39น้องชายอันนี้
นะ
น้องชาย
หมู
เออ
ฮะฮะ
นี่ ไป
เอ้ยมันดำเลยกุ๊ก
เอาโบราณเสียบไม้ให้ไหนอย่างอ่ะ
แมงกอก
ฮะ
แมงกอก
เออ
ยังกว้างอ่ะ
โอ้มันกล้ากินอ่ะ
แต่เป็นแมงกอก
แมงกอกแมงกวางอ่ะ ลำอ่ะ
มันกว้างอ่ะลำอยู่มัน
เอาว่าลองสักไม้ก่อน
มัน
นี่ฮะเดี๋ยวให้โจ๊กสตังค์ไว้คิงเตะก่อน
อันนี้แม่
ฮะ
แม่หอยน้อยนี่
อ๋อนี่น้อยเด็กอ่ะ
เออน้อยนี่แม่
อ๋อ สบายดีครับ <laughs> เนี่ยไม่เหรอ
แมงกอก
มันกว้างนะเด็กอ่ะ
เออยังกว้างเลยอ่ะแต่ใจ
10,000
ไม่10,000
10,000 พันกีบ10,000 กีบ
10,000ดงอ่ะ
อ๋อนี่ก็แมงนั่นเหมือนกันนะเนาะ
อืม แกงน้ำอูแกงกระด้าง
อย่างนะ ฮะ
แกงกระด้าง
นี่เก่งกระด้างบ้านเฮานะกะ
เออ
นี่แมงกอก มันก็เหมือนกวางเนาะแต่ตั้งในไหนนกไหนลองบิให้ดูหรอว่ามัน
มันมีเครื่องเทศอยู่ในนี้มันมี
ไหน
แน่เขายัด
อ๋อนี่แหละตัวการที่ว่าอย่างมันถึงอร่อยเนาะ
เออ
เอาว่าเครื่องเทศจะอยู่ตรงไหน
แม่น ถ้าไปใส่ตัวนี้เหมือนกวางธรรมดานะ
เออแต่มาใส่เครื่องเทศแล้วมันแจ่มเลย
เออ เออ
ใส่ผัก เหมาะเลยเนาะ ไปเดี๋ยวไปต่อ
อันนี้เป็น
สนุก
ไอ้รถ
<laughs> กาแฟเหรอ
เออ
ไม่หรอ อันนี้แม่นกาแฟก็
อ๋อพอเดี๋ยวไปเฮ็ดแจกอยู่วัด
อ๋อ เขาก็เอาผลมาขายแต่หิ้งเลย <laughs> มันเป็นผงกาแฟเลยมันก็
กาแฟลาว
อันนี้ผง อ๋อเป็นผงกาแฟลาว
ชิมไหม
ชิมได้ชิมได้ไหมฮะ
แจกฟรี
อ๋อเดี๋ยวเปิดจะเอาไปวัดนู้นก่ะ
แม่นแต่ก็ชิมได้บ่เป็นหยัง
อ๋อมาเป็นยังครับเอาไปวัดก่อน เอาไปวัดก่อนก็ได้ครับมาเป็นอย่าง
เยซูมาเก็บไปได้กูจะไปอาบน้ำก่อน กูจะไม่ได้ผูกสายเหือนเชื่อ
อันนี้อย่างไปเป็นโฮงปุ่นโฮงขายเนี่ยกะข้าวขายเนี่ยกะ
ใครเข้าใคร เขียน อาหารไก่ จะกินเหรอ
มันลำว่ะไอ้เด้อ
ล้ำ
ไป
มียังไง เฟอข้าวเปียกข้าวซอย
เฟอเฟอ
ชิ้นกินยัง กินเฟอ
เฟอ
เออ กินชิ้นหมูอะ กินเฟอ
ลำแน่นอนนี่
รับรอง
ไปลอง นั่งไหนนั่งไหนเนาะ
เออ
นั่งได้กูโต๊ะเลยเนาะ
ได้กูตัวเลย
แมงกอก แมงกอกเลยอ่ะ
แมงกอก
นี่แมงกอกที่เขาซื้อในตลาด เหมือนกวางบ้านเขาครับ นกว่ามันคล้ายๆกวางแต่มันจะมันกว่า เดี๋ยวลองชิมดู กินหรอ กินให้ดูแล้วแมงกอกอ่ะลำเหรอ
ต้องเอานี่ออกก่อน
เอาไหนเอาคนตัว
เอาหัวออก มันแข็ง
เอาหัวกินมาได้
เออมันแข็งกินได้แต่ว่ามันแข็ง
อ๋อ
ข้างในนี่เปิดปรุงใส่เครื่องยัดเข้ามานั่นเนี่ย
อ๋อเขาใส่เครื่องเหรอ
เออใส่เครื่อง
เออ
ข้างในนี่ มันมีเครื่อง ปรุง
อันนี้ต้องมีวิธีกินด้วยรู้นี่
เหมือนแมงกวางเหมือนกวางนะ
เอ้ย
กินเลย เออกินกำตัวเลย
กินทั้งตัว
อืม
เป็นไง
อืม
สตรีทก็
หอม หอม เลยครับ
เก้งตัวเลย เป่งขึ้นตัวเลย นี่ อันนี้ปกติจะไปวัดกันครับตอนเช้า สาวลาวงามบริโนคนปีกหน้าผมขอจิ้มกันแล้วเนอะฮะนะ เอาแล้วเด้อ
หอมอ่ะ
มันปรุงพวกไส้อั่วน้องนายเนาะ
เออปรุงเหมือนไส้อั่วตรงในเลยเนี่ย
โอ้อร่อยเลย เอาไปมันจะบูดออกมากันไหนเนาะ
บุดบุดวันเดียวเลย2 วันบุด
ไม่เหรอ
อืม
เออแล้วเอาไปมันจะกลับมันเคยซื้อ
แต่ช่วงนี้มันมีแต่ช่วงนี้แต่ยามบุญมันไม่ค่อยมีหรอก เฮ้ย ปรุง
บ่มาปรุง เอาตะเกียบบ่
นี่ นี่แล้ว
นี่
ใส่พริกขั่วเด็ดเลยนะกินเฟอร์ต้องใส่พริกขั่วนะป่ะ
โอ้เส้นมันเป็นยังวะนก
เออเหมือนเส้น
เส้นมันเหนียวเหนียวเลยนะ
เออนี่เส้นเขาแปลงเองเส้นแปลงเองนะ
มันเหนียวกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ย เส้นทำมือเลยเนาะ
อืม
โอ้
เส้นเสถียรเลยเนี่ย
ทำมือ ถุย
สเตรเล
<laughs>
อืม
ลำว่ะเส้นมันลำดีเว้ย
อืมลำ
กำงำ
อ้ำ
กะพริกหน่อย
<laughs> น้ำตา อืม ก็ดี
น้ำไม่ไหนอะ น้ำไม่ไหน
น้ำนะ มันยังแมงกวางนะแต่มันแก่แมงกวางนะบ่าเนี่ย
ว่าเป็ดเอาไปปรุงเนาะ
เออปรุง มีผักหอมผักอย่างเขาตำ ยัดเขาก้นเลย
อืม
เออ มา
อร่อยว่ะ
ใจแมงบุกี้นะ
ใจเนาะ
ใช่ แต่ตัวแม่จะมันกว่าตัวผู้
ลำเยอะ อันนี้จะเข้าหนาวแล้วมันมีเสื้อผ้ากันหนาวมาขายกันอันนี้หนุ่มๆเพิ่นไปวัดนะครับ อันนี้จะเป็นโฮงทานเหรอ
ไม่ละ
นี่นะ เหมือนเมืองไทยนะเนาะ
เออก็กินฟรีเลยนี่เป็นกินฟรีหมด
วันนี้เราสวมชุดแบบสุภาพเรียบร้อยมาใส่เตี่ยวขาสั้นก็เลยเราจะมาเข้าไปทางในเนาะ
เออ เข้าว่าไปได้ไง ไม่ยิงนะบ่ใส่กระโปรงบ่ใส่ผ้าสิ้นเข้าไปได้
ไหน
ไอ้บ่อ
โอ้ย
บ่อของในบ้านบ่หลวงบ้านอ่ะ
อ๋อเขาต้องไปปางไปตักเลย สบายดีเจ้า
ไม่เลอะ
สบายดีเจ้า
สมัยเลอะ
สมัยเลอะ
เออ
โอ้สมัยเลอะเนาะอันนี้เป็น
คนเราถึง
คนเราถึงเป็นปลหลวง
ป่อของปลหลวง
พ่อของปลหลวงครับอ๋อครับผม เอาดูรถเด้อโน ดูรถเด้อดูรถเด้อ อันนี้คือ สามแยกเนาะตัวนี้ห้องสามแยกอ่ะ
สามแยกเมืองขวา
สามแยกเมืองขวาครับผม
รถอยู่ไหนมามันต้องมาจอดในรถคิวอะรถ
อ๋อ
รถเมล์รถ ต้องมาจอดนี่ครับคนนี่
อ๋อไอ
คนลงอยู่นี่
ถ้าจะกลับก็ขึ้นรถกันเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยมันก็เนี่ยอ๋อเขาก็ต้องมาขึ้นตรงเนี้ย
เวียดนาม เออเวียดนาม
ไปบ่อแก้วเลย โอ้สะดวกดีเหมือนกันนะครับเนี่ยกลางเมือง เมืองขวา แล้วจะกลับก็ โอ้
หาหมูไปไทย
สบายดีสบายดีเจ้า เนาะไปไหนรู้จักหมดเนาะ
เข้าปีไปก็
หืม
อยู่ในเข้าปีไปมุ้ยจักไงกับ
ฮัลโหล อ๋อเนี่ยกะสะพานแขวนนะนก
ก่อนเอารถเครื่องไปได้เลยเนี่ย
อ๋อแต่ตัวนี้เขาปิดบ่เพิ่งเอาลูกเครื่องไปเนาะ
แล้ว เขาปิด เออตกเคยมีประวัติไหม
หืม
คนกินเหล้าขี่ไปแล้วก็ ตกเลย
โห มันตายเนาะ
อืมแต่เออบ่ตาย
ยังไม่ตายเด้อ
บ่ตาย
โอ้
น้ำลึกโลเนี่ย
เฮ้ยมันอย่างแปลงเนี่ย
เออแกล้งกับสะพานแขวนอ่ะ
โอ้
คนละอ่อนน้อยตกสองคน
ตรงเนี้ย
ไม้มันพั่ว
นี่บ่เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วไม้
หันยืดตีเล็กก่อนนะ
เออนี่มันมีเหล็กยึดแล้ว
หาเมาหัวเว้ยนก
<laughs> เมาเลยกู
รู้สึกเมาหัว
มาแหลงมายิงยังหวานหนังเลยฮะ
หาขอหนังก่อนได้ก่อน
ขัวน้ำภาค
ขวน้ำภาค อันนี้สะพานแขวนคือดัง ถ้ามาแบบมาถึงไอ้สะพานแขวนนี่ก็ถือว่า
มาถึง Meuang Khoua
มาถึงเมืองขวาอ๋อ อันนี้อย่างนะ
รถด่วนนะ
โอ้โหนกน้องยกโคโลเคยหันถุงใหญ่มาได้นะ โอ้โหกิโลหนึ่งนก
โอ้ประมาณ10 โลได้เหรอไอ้หนุ่ย
โอ้
10 ไปโล
โหตัว นักขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
โอ้ นี่ครับผม
ต้อง
เบียร์ลาวโก
ข้าวอ่ะ
มาเช้านี้เช้านี้โอ้ยนานๆเจอกันทีเนาะน้องเนาะ
อืม
อันตะวันนี้เหลือ นี่มัน
เน็ต
นี่จางๆวะ
มันเหมือนคลาสสิกอ่ะเนี่ย
ฮะ
มันเหมือนเบียร์คลาสสิกอ่ะ
อันไหนมาก่อน
เบียร์ลาวมาก่อนอยู่แล้ว
ลาวไหนมาก่อน อันธรรมดาเหลือนี่
เออธรรมดา อันนี้มันทีหลังแล้วเนี่ย
อ๋อ มาดูแล้วว่านกจะย่างอย่างกินวันนี้ นกอย่างกินนะ
ลาบ
นี่มาได้กินลาบมาเมินแล้ววะเขาอยากกินลาบอันบ้านเฮาเหรอ
เมนูลาบบ้านเฮา
อ๋อแต่ปกติมันจะมาลาบอย่างบ้านเฮาเนาะมันมีเครื่องเทศอย่างเนาะน้องเนาะ
แม่ แม่นละ อันนี้เชื้อเพลิง
อย่างนะ
ก็นะเชื้อเพลิง
อย่างวะ
ยางพารา
อ๋อยางพาราเอาเป็นเชื้อเพลิงเลยเหรอติดง่ายเหรอ
เออติดง่าย
อี
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเหรอดังไฟกันก่อนนั่นน่ะ
ดังแล้วอันนี้มันมีไฟแล้ว
เปล่า มีเครื่องเลยเหรอ
เออมีเครื่องทุ่นแรง หาดำค่อยเป็นแต่ว่าไฟเตาเนี่ย
หืม
หาดำค่อยเป็น
รู้ยังไง
ส่วนมากเมียหมด
อ๋อเป็นคนใช้เมียเหรอ
อืมใช่เมีย กลางเมื่อคืนน้ำเมียใจเฮา
ใจเขาอย่างใจเขาหนวดเฮ้ออ๋อก็น่ากัน
หนวดหนวดเออ
เดี๋ยวก่อนนะ
เวลาดังไฟเก่งเหมือนนะ
นี่
รูปอ่ะ
เอานั่นเครื่องนั่นเป่ากำมั้งเป่า อยากเห็นนะอยากเห็นบนนี้เลย
ยังเห็นนะ มันไม่ยากเลย
ไหน ลองดูดู
เขาใส่เสื้อเฟือง
นี่นะ โอ้หมุนน้อยเดียวบ่ได้นะ
เครื่องทุนแรง
โอ้ติดเลย
ติดเลย
โอ้โห
นี่ครับมัน Amazing Thailand Amazing Laoland
เฮ้ย ลายเว้ย ลาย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 
เออมาแล้ว
ฮะ
เอ๊ะ
ลาบจีนจะได้หน้าแดงก่อน
อากาศมันร้อน
<laughs> นั่นยังนะ ซอสเหรอ
เออนี่ซอส
ซอสบ่นั่น
แม็กกี้
อ๋อซอสแม็กกี้ลาวครับนี่
ลาวเออ
เอาแทงแล้ว
เฮ้ยกุ๊กกิน ควายมันจะงี้ เออลองดู
ตู้ได้ยอเลยเรียง
มากินข้าวกันแล้ว
ซื้อของแท้เนี่ย วันเดิมมึง
อันนี้ลาบควาย
เออ
นี่แหละ
เข้ากันเข้ากัน ไก่กินกัน
เออจะได้มาเนอะโง่ได้
เดี๋ยวมันอยากกินซุปผัก
เนอะ
ลองเบิ้งมันเนี่ยอันนี้มันอย่างกุบ
สุบหนอ
ซุปนอ
เออ อันนี้
สบายดีกินน้ำกัน
มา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 บอกเอารถนะ มามาดิ
นี่อันนี้ซุปผักแต่เจ้าเดี๋ยวเขาซื้อนี่
ไม่ว่า
ฮะ
นี่ซุปผัก
เราไม่ขึ้นเมื่อ
นี่ซุปนอ อันนี้ลาบ แล้วก็อันนั้น เนี่ยนะ
อันเป็นเบียร์
เบียร์ เดี๋ยวผมชิมก่อนครับผมมากระดม
อืม นี่หมักบวบ
รสชาติมันก็เหมือนบวบ
อืม
แต่อร่อย
ใช่ป่ะ
แซ่บมันหอมงาเนาะ
เออแม่แล้วแม่แล้ว
อืม
หอมงานะ
เส้น
หอมงา ล่ะ
มาโดนแล้วป่ะ
มึงเวียงมั้ง
มาลาวโดนแล้วป่ะ
มาเมื่อวาน
โอ้เลยแค่นี้
ตอนนี้
ไม่แหละ
มาทางเวียงจันทน์
ไอ้บอแก้ว
มา บ่แก้ว
ครับ
ภาษาไทยเอิ้นมากอย่างนี้
ตัวผู้
ก็ผูคือกัน
เฮ้ย
คือกันเนาะ
ตัวผู้
ตัวผู้คือกัน
ไปด้วย มาแสงมา นั่งกินเลยไอ้มียังบ่มาสติไอ้มีนะ
โทรไหม
ผู้หาย ตกแตกละเอาไว้ลุ่มไหม
คนไหนคนไหนเอาไปคั่วเนี่ยก็ได้เอื้อมกิน
เออเป็นเนี่ย
ลาบไทยแซ่บบ่
ครับอันนาโครงการใหม่แล้วก็ได้
สุดยอด
สุดยอดเนาะ
แซ่บอีหลี
แน่
แซ่บ
เงินแล้ว
ลูกถั่วพู
เนาะมากับถั่วพูนะ
อืม
นกนี่ป้าหายไปไหนไปเดี๋ยวนี้
นี่บ้านเสี่ยวบุญบ้านเสี่ยวบุญ
นี่ไหน
เออ
บัว
โอ้
นะ
อะไรนั่นเสียบุญ
อ่าสบาย
เม่นบ่
ตุเมนตุเมน
ตัวเม่น
เออสบายอุลา
สบายอุลา นี่จะกินกับแม่นี่
กินแม่กินแม่
แปลงไร
ตัวของคอ
เป็นอะไรวะ
กินด้วยกันเนาะ
เออมันก็ได้อยู่วะมันยากนะวะ
นี่ ซื้ออะไรนี่
สิเด็ดสิเด็ด
ซื้อเพชร
ซื้อเพชร
เด็ด
เด็ดแอ๊กลงเหรอ
เดท
มักแตงหลายมักแตงหลาย
อันนี้อะไรแม่เนี่ย
แกง
ผักเต้า มักเตา
ผักเต้า
มักน้ำเตานะ
แกง น้ำเต้าอ๋อบ้านเฮา
เออมักน้ำเตามักบวบนี่หมักบวบ
บักบวบโอ้ยน่ากินน่ากินแต่น่ากิน
มักขอ อันนี้ออกป่าปลาน้ำอู
นี่นะ
เออ
โอ้น่ากินแท้ๆขอสักคำเด้อ
แบบพื้นบ้านพื้นบ้าน เอ้ยสบายอุลา
ต้มยำปลาย่าง
อืม
นี่ต้มยำปลาย่างลาว อันนี้ลาวเขาเรียกมาขอ นี่
เอ้ย
รับแม่เปลง
ลองเบิ้ง
น่ากุ้งตัวนึงเปอะเปลง เฮ้ยอ่ะบ่อ่ะปุ่น
อืม อิ่มพอฝาดเนาะ
จ้างจ้าง
ไม่ค่อยฝาดถ้าเอาเปลือกออกอ่ะ
เออเอาเปลือกอ่อนมันบ่ฟาดแล้ว เวลาคำแพงเลย
แต่ได้เมียคนนี้บ่มีศีลธรรม ผมอยู่มามันจังสั้นเดินมาปี
มันคุย พัวเฮ้ยสกีเพิ่มเมื่อมันอะไรไหน อะไรมาเดี๋ยวนอกใน อือถ้าเขาทำในผ้าอือข้างแกะตุหินนี่นะอะไรเป็นมันนี่เพิ่มเมื่อสกี อะไรมาม้วนเนี่ยพอดีคู่เกลือแกแน่ เนาะเถอะเนาะมันนี่กินเงินกูตอนแรกน่ะ
อันนี้นี่แกง
แกง
แกง
อบ
อบ
ปิ
ปิ้ง้
ง
อันนี้อะไรนะปิ้ง
ลาบ
ปิ้ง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 
ปิ้ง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 ลาบ
ปิ้ง ย่างย่างเสร็จแล้วก็
ย่างย่างนะ
ลาบโอ้
ลาบ
แซ่บหลายมั้ยนี่โอ
เพราะยังบ่ฮู้เทื่อกินก่อนจึงชูว่ามันแซ่บ
้ เอาต้องกินก่อนเนาะ
แม่นแม่นเออแม่นแล้วกินก่อนจึงว่าเออแซ่บถ้าว่าบ่กินนี่ว่าแซ่บก็เออยังบ่เชื่อโอ้ย
โอ้ยมาแซ่บกับอันนี้นี่
<laughs> อืม
โอ้ยแซ่บอีหลี
แม่นแล้วเออแล้วเข้าบ้านเฮา
อ่ะละ
ลำได้ลำได้
โอ้บักเหี้ยมึงไง
อืม
ฮะ กู
ลำแท้
เอาก่อนไหนเนี่ยเราเนี่ย
อุ้ยนี่หมดแล้ว
เมื่อแล้ววะ
หมดแล้ว
อืม
ตั้งเสริม ตั้งเสริมตั้งเสริม
ตั้งเสริมมี
เออตั้งเสริมตั้งเสริม บ่บ่แล้ว อ่า อ่ะการเร
ถึงจะเมื่อกังโอ้ยากังเนื้ออ้าวายาจุอาบ้า
ดู
ต้องห้าบ้า บางครั้งโอ้เก่งใจ10 โมง 11 โมง 12 โมง
ลองเอา
เออต้อง
อ่า
เออถึง ที่เนี่ยก็ยาก
แซ่บบ่
อันนั้นความหมายความสำคัญ
แซ่บหลาย
เอาตัวแก่
เอ้ยจังสันเอา
เอา
พร้อมแล้วก็เอา
บ่ไอ้แม่กูได้
เอา
ได้
ฮะ
โอ้ย
ครับแล้วเอาแล้วของไผ่เนี่ยของไผ่เนี่ย
ดาลาว ลำรึปลำอ้วกปนมเลยมาลองความพักความแพ้
ขอบคุณนะจอ
อันนี้น้ำพักน้ำแพงนี่ เหมอเลย
ดู
มันสุดลำเลย
ไอ้ดูว่าได้ไอ้ดู
อันนี้ครับผม
อะไรเจ้าอะไรเจ้า
รถถึงกับเขารถ